วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของเจ้าหญิงองค์หนึ่งครับ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เทพนิยายสวยหรูนะ เพราะความฝันของเธอดันไปท้าทายกฎเกณฑ์ทุกอย่างในวังทำให้เธอต้องเลือกระหว่างการเป็นคนที่ทุกคนอยากให้เป็น กับการเป็นตัวของตัวเองจริง ๆ เรื่องราวของเราเนี่ยเปิดมาด้วยคำพูดที่มันโอ้โห บาดลึกเข้าไปในใจเลยครับ แล้วที่มันเจ็บที่สุดก็คือคำพูดนี้ไม่ได้มาจากใครที่ไหนเลย แต่มาจากคนที่เธอรักที่สุด ก็คือพระราชินี แม่ของเธอเอง เอาละครับ เข้าสู่ส่วนแรกกันเลย ความฝันต้องห้ามของเจ้าหญิง แล้วอะไรล่ะ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังชีวิตที่ดูเหมือนจะเพียบพร้อมของเจ้าหญิงเคลลี่แอน เดี๋ยวเรามาดูกัน ภาพนี้มันอธิบายความขัดแย้งในใจของเคลลี่แอนได้ดีมากเลยครับ คือข้างหนึ่งเนี่ย เธอคือเจ้าหญิงที่มีหน้าที่ต้องซ่อนขาเทียมของตัวเองเอาไว้ ต้องเก็บความรู้สึกอับอายเอาไว้กับตัว แต่อีกด้านหนึ่งของหัวใจเธอน่ะ มันคือจิตวิญญาณของนักบรรเลงที่อยากจะแสดงออก อยากจะปลดปล่อยทุกอย่างออกมาผ่านการเต้นรำ มันคือสงครามระหว่างหน้าที่กับความฝันชัดๆเลย แล้วแรงกดดันที่หนักที่สุดเนี่ยมาจากคนที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือแม่ของเธอเองครับ คือพระราชินีท่านกลัว กลัวว่าคนอื่นจะมองลูกสาวด้วยความสงสาร หรือว่าดูถูก ก็เลยคอยย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าให้เคลลี่แอนซ่อนตัวตนจริง ๆ เอาไว้ เหมือนกับว่าต้องอยู่ในกำแพงของวังตลอดไป แต่ในตอนที่ทุกอย่างมันดูมืดมนไปหมด จู่ๆก็มีแสงสว่างส่องเข้ามาครับ แสงสว่างที่ว่านี้ก็มาจากคุณย่าของเธอ ท่านย่าธัญญาที่ให้กำลังใจด้วยคำพูดสั้นๆ แต่ทรงพลัง ซึ่งคำพูดนี้แหละครับที่เปลี่ยนมุมมองของเคลลี่แอนไปเลย คุณย่ายังมอบของขวัญชิ้นพิเศษให้ด้วย กล่องดนตรีที่สวยงามมากกล่องหนึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่แค่ของขวัญธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ เป็นคำสัญญาว่า ย่าเชื่อในตัวเธอนะ และเนี่ยแหละครับ คือกุญแจดอกแรกเลยที่จะพาเคลลี่แอนไปสู่การเดินทางที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ โอเค เมื่อมีทั้งกำแพงที่ขวางอยู่ แล้วก็มีมือที่คอยช่วย คำถามคือ แล้วใครล่ะ ที่จะเป็นคนนำทางให้เธอไปถึงฝันได้จริง ๆ มาดูกันในส่วนต่อไปครับ นางฟ้าในกล่องดนตรี พอเคลลี่แอนเปิดกล่องดนตรีใบนั้น สิ่งที่ออกมามันไม่ใช่แค่เสียงเพลงเพราะๆครับ แต่มันคือจุดเปลี่ยนของชีวิตเธอเลย เพราะสิ่งที่ปรากฏตัวออกมาก็คือ นางฟ้าบัลเลรีน่าที่ชื่อว่าแมรี่เบลล่า ที่น่าสนใจก็คือ การปลดปล่อยนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แมรี่เบลล่าเป็นอิสระจากคำสาปได้ ก็เพราะว่าเจ้าของกล่องคนใหม่ ซึ่งก็คือเคลลี่แอน มีความปรารถนาที่อยากจะได้รับความช่วยเหลืออย่างสุดหัวใจจริง ๆ มันเหมือนเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความฝันของเคลลี่แอนปลดปล่อยนางฟ้า และนางฟ้าก็จะมาปลดปล่อยความฝันของเธอ เอาละสิ ตอนนี้มีนางฟ้ามาอยู่ข้างๆแล้ว เส้นทางสู่การเป็นนักบัลเลต์ของเคลลี่แอนจะกลายเป็นเรื่องง่าย ๆ เลยหรือเปล่า หรือว่านี่จะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของบททดสอบที่หนักหนาสาหัสกว่าเดิมกันแน่ มาถึงบทพิสูจน์แล้วครับ ว่าความฝันของเธอเนี่ยมันมีค่าพอให้สู้หรือเปล่า เพราะถึงแม้เวทมนต์จะเปิดประตูให้ได้นะ แต่ทุกก้าวที่ต้องเดินผ่านเข้าไป มีแค่ตัวเธอคนเดียวเท่านั้นที่จะทำได้ แต่แมรี่เบลล่าไม่ได้เป็นคนสอนเองนะครับ เธอกลับพาเคลลี่แอนไปหาครูที่ขึ้นชื่อว่า โหดที่สุด เนียบที่สุด มาดามดรอส ที่มีกฎเหล็กสี่ข้อที่ใครๆก็ต้องกลัว มาดูสิครับว่ามีอะไรบ้าง มาดามรอสไม่เคยให้ความสงสารใครครับ เธอมอบแต่ความจริงที่มันอาจจะโหดร้ายให้ เธอบอกเคลลี่แอนตรงๆเลยว่า เธอต้องซ้อมหนักกว่าคนอื่นหลายเท่า เพราะคนอื่นเขามีความได้เปรียบกว่าเธอ คือไม่มีการอ้อมค้อม ไม่มีการปลอบใจ มีแต่ความท้าทายล้วน และตัวเลขนี้คือ 5 สัปดาห์เต็มๆครับ 5 สัปดาห์ที่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อ ความเจ็บปวด แล้วก็น้ำตา ที่เคลลี่แอนต้องทุ่มเททุกอย่างที่มี เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น และที่สำคัญที่สุด คือพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเธอทำได้ หลังจากที่ซ้อมหนักมาตลอด ในที่สุดวันแสดงก็มาถึง แต่ดูเหมือนว่าอุปสรรคชิ้นสุดท้ายและใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่บนเวทีครับ แต่มันรอเธออยู่ที่บ้าน แล้ววินาทีที่เลวร้ายที่สุดก็มาถึงครับ พระราชินีมาเจอเคลลี่แอนในชุดบัลเล่ต์ก่อนที่เธอจะก้าวเท้าออกจากวังไปแสดงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง และนี่คือคำตัดสินสุดท้ายจากแม่ของเธอครับ นักบัลเล่ต์หรอ น่าอัปยศสิ้นดี เธอถูกกักกะเรียน เดี๋ยวนี้ มันคือการดับฝันกันในวินาทีสุดท้ายเลย ขังเธอไว้ในห้อง ปิดตายทุกเส้นทางสู่ความฝันของเธอ เอาละครับ เมื่อประตูถูกล็อก อนาคตก็ดูมืดมน เรื่องราวนี้จะจบลงยังไง มาดูกันในองก์สุดท้ายครับ การแสดงครั้งสุดท้าย แต่แล้วด้วยความช่วยเหลือครั้งสุดท้ายจากแมรี่เบลล่า เคลลี่แอนก็ไปถึงโรงละครจนได้ครับ แล้ววินาทีที่แสงไฟสาดส่องมาที่เธอ เธอก็ระเบิดพลังทั้งหมดที่เก็บไว้ ถ่ายทอดทุกความรู้สึก ทุกความพยายาม ผ่านการเต้นที่ทั้งสง่างาม และทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ และรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันไม่ใช่เสียงปรบมือจากคนดูครับ แต่คือคำพูดจากแม่ของเธอ พระราชินีที่ตามมาดูการแสดง และยอมรับจากหัวใจว่า แม่ผิดไปแล้ว แม่ไม่น่าสงสัยในตัวลูกเลย โอ้โห เป็นคำขอโทษที่คุ้มค่ากับทุกอย่างจริง ๆ แต่ชัยชนะที่แท้จริงของเคลลี่แอนมันยิ่งใหญ่กว่านั้นครับ มันคือวินาทีที่เธอยืนอยู่บนเวทีอย่างสง่างาม แล้วก็ประกาศให้ทุกคนได้ยินชัดๆว่าข้าคือเจ้าหญิงเคลลี่แอน ขาของข้าพิการ และข้าภูมิใจในตัวเองมาก นี่แหละครับ คือการยอมรับและรักในสิ่งที่ตัวเองเป็นอย่างแท้จริง พอมองย้อนกลับไปเราจะเห็นเลยว่า การเดินทางของเธอเนี่ยมันถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากหลายอย่างมาก ทั้งความเชื่อมั่นจากคุณย่า การช่วยเหลือจากนางฟ้า ความท้าทายจากคุณครู จนมาถึงการยอมรับจากแม่ และสุดท้ายคือความภาคภูมิใจในตัวเอง ทั้งหมดนี้แหละครับที่ทำให้เธอค้นพบคุณค่าที่แท้จริงในตัวเอง เรื่องราวของเคลลี่แอนก็จบลงอย่างสวยงามนะครับ แต่มันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราเหมือนกัน ว่าในชีวิตจริงเมื่อความฝันของเรามันสวนทางกับความคาดหวังของคนที่เราก็รักมากที่สุด เราจะมีความกล้าพอหรือเปล่าที่จะเลือกเดินในเส้นทางของตัวเอง